ไปเดินลูกเดิน เดินเร็ว เร็วเร็ว เข้าได้ไหมล่ะ ฮะ เดี๋ยวยายเก็บดอกไม้ก่อนได้ไหม พี่วานเก็บดอกไม้ก่อนเดี๋ยวจะไปขึ้นหิ้งพระ ขอหน่อยนะดอกไม้ หนูอย่าเล่นหนูอย่าเล่นหนูอย่าเล่น ไปขึ้นหิ้งพระเมื่อนี้วันพระแปดค่ำ
ได้หนูขอดูออกได้ไหม
ไม่ได้ลูกไม่ได้ดึงไม่ได้ ไปขึ้นหิ้งพระก่อน ไปเดินเดิน พออยู่หรอกปะ อย่าเพิ่งไปเดี๋ยวรถมา ไป มาทางนี้ลูก เหมือนคนแก่เลยหนู
อืม
ประวานเหมือนคนแก่
ไม่มันเป็นหนู
ดอกไม้จะไปขึ้นหิ้งพระ ตอนเย็น เอา
อะไรหรอ
<laughs> รองเท้ารั่วหลุด
ไม่ได้ ที่ทำแบบนี้ ที่ทำแบบนี้
ทำแบบไหน
หนูหนูดูออกก็เลยมันออก
อืม
ได้มันเหมือนรถไฟเหรอ
อืม
รถไฟตังกาเหรอ
จ้ะ บอกหวยหน่อยเร็ว หวยออกตัวไหน
พ่อแม่ หวยตรงบ้าน
หืม
พ่อแม่หายตรงบ้าน
หวยออกตัวไหน
ได้ที่อยากไปร้านไม่รู้
ไม่รู้ เหยียบอะไร ใบไม้หรือเปล่า รากไม้
อี
อะไร
มันเหมือนไทยเลย
เหมือนอะไร
มันไทยที่เหยียบอะ
อืม
แล้วอย่าเจ็บกล้วย
เหยียบกล้วยแล้วมันจะลื่นนะ ไป
ทำไมใกล้ฉัน
รอยายก่อน เดี๋ยวรถมารอก่อน นั่นนั่นจะไปใกล้ไฟลูก เสาไฟ
ดูหมูหนูสิ
มดมดมดออกมามดมด มดเยอะใช่ไหมลูก
หนู ได้กว่าให้หนู
มานั่นอย่าไปเหยียบ มันจะล้ม
ไม่เป็นไรนะ
ไปไป คุณตาไม่ชนหรอก
คุณตาเอาไปบ้านที่ไหนอ่ะ
ไปบ้านตรวจยามตรวจตา
เอาเหรอ
ตรวจดู
ทำไม
ความ
ทำไมตำรวจ ไม่ ตำรวจทำไมไม่เข้าบ้านไป
เขาก็ตรวจดูความเรียบร้อยอ่ะ
ตำรวจ เอาทำไมไม่เข้าไปทางนู้นอ่ะ
เอาหนูจะไปไหนน่ะ เขาบ้านเรา
อะไร
ตามไอ้นั้นไปบอกตามคุณลุงไปใช่ไหม
อะไร
หนูจะไปไหน
ทำไมไม่บอกพี่เนี่ย
เออไป
พี่ยังพานนะ
โอ้ยจะรำคาญยายทำไม
ไม่ พี่ไปกลับบ้านมาดูกับหมา
<laughs> ใครไปอยู่กับหมา
ตอนนั้นหนูสนุก
อาหนูจะไปอยู่กับหมาเหรอ
เจ้าดังปึ้ง
เอ๊ะโต๊ะด่างปึงอ่ะหนูแล้วโต๊ะด่างปึง
ไม่ได้ตัว
เอาเปิดประตูเปิดประตู
มีหมูมาใช่ไหม
เปิดประตูก่อนลูกเปิดประตูก่อน
มีหมูใช่ไหม
เปิดได้ไหม
อี
อร่อยมากไหม
ฤดูหนาวสนุก ทุกคนได้เล่นกัน ฤดูหนาวน่ะอุ่นได้เล่นกันเพลินอย่างดี
เอากาแฟไหมยายมา
กว่าหน้าหนาว
ไหน
ไปที่ต้นกันและเล่นสไลเดอร์ยักษ์นั้น
อยู่ในซองอ่ะ ในห่อ
ไม่ดูแลถุง
เราสนุกได้ทั้งวัน
เอออยู่ในถุง
ฤดูหนาวเป็นไง
กาแฟสองอันของยาย
เล่นแบบนี้ไม่ได้ เห็นไหมฤดูร้อนดีกว่าเป็นไหนไหนฤดูร้อนสนุก
ยายชงกาแฟกิน
ทุกคนได้เล่นกันฤดูร้อนน่ะสนุกที่สุดเลย สไลเดอร์ไม่เห็นจะสนุก
แอป YouTube Music มี playlist สำหรับทุก mood เช่น ถ้าคุณอยู่ใน mood ที่จะทำ squat สมัคร YouTube Music ฟรี
จะห้องละ
ตรงไหนเลย จำตอนที่เราเล่นสไลด์หิมะได้หรือเปล่า วันที่หนาวเย็นชอบจังช่างเย็นสบายเล่นสนุกกว่าหน้าร้อน
ฮัลโหล
เล่นสไลด์กันไล่ลงมาจากเนินเขาทุกคนได้เล่นเพลิดเพลินฤดูร้อนเป็นไง เล่นแบบนี้ไม่ได้ เห็นไหมฤดูหนาวดีกว่าเป็นไหนไหน ฤดูหนาวสนุก ทุกคนได้เล่นกันฤดูหนาวน่ะสนุกที่สุดเลย
อร่อยไหม
สไลด์หิมะอันตราย
เอานมไม่กินกล่องนึงเอาไว้กินก่อนนอนนะคะ
แต่วันนี้เราไปว่ายน้ำกันได้
ก่อนที่เข้านอน
ยิง
เย็นมากไหม
วันที่อบอุ่นได้เล่นกันเพลินอย่างนี้เล่นสนุกกว่าหน้าหนา
ใครเป็นคนเขียนโทรศัพท์ยาย
ไม่ได้อยู่นะ
ว เล่นกันในสระใหญ่ทาง
แล้วใครเขียนน่ะ
ผู้
ดำและกระโดดน้ำเราสนุกได้ทั้งวัน
ไม่ได้อยู่นะ นี่มันเป็นผู้เอง
เหรอ
ฤดูร้อนเป็นไง
ยังไง
เล่นแบบนี้ไม่ได้
ผู้ทำ
เห็นไหมฤดูร้อนดีกว่าเป็นไหนไหนฤดูร้อน
เหรอ ใครเขียนนะ
ไม่หู
สนุก ทุกคนได้เล่นกัน
พี่ฮูเขียน
ฤดูร้อนน่ะสนุกที่สุดเลย
อร่อยไหมไอติม ไอติมอร่อยไหมคะ
วันนั้นไม่เห็นสนุกเลย
ฝากกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยเร็ว
นึกถึงตอนที่เรียนฮอกกี้แบบนั้นถึงจะสนุก
เอาเร็ว กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หนูด้วยนะคะเร็วๆเร็วๆค่ะ
วันที่หนาวเย็นชอบจังช่างเย็นสบายเล่นสนุกกว่าหน้าร้อน
อืม
อะไร
เราเล่นฮอกกี้น้ำแข็งได้ทำประตู
มันอยู่ในบ้านหนูอ่ะ
ตัวอะไรอะลูก
และก็เล่นอุ่นๆของโปร
มันตัวมึ
ด
ง
ฤดูร้อนเป็นไง
ตัวแมงมุมแล้วยายจัดการให้
เล่นแบบนี้ไม่ได้ เห็นไหมฤดูหนาวดีกว่าเป็นไหนไหน ฤดูน่าสนุก
เอากดไลค์กดแชร์ก่อนเร็วๆ
ทุกคนได้เล่นกัน ฤดูหนาวน่ะสนุกที่สุดเลย
กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หนูด้วยนะคะเร็วๆ
ฤดูร้อนดีกว่า
ได้ก่อนได้เลย
ไม่ใช่ไม่จริงหรอก
จ้าเอากดไลค์เลย
อ้าว มีอะไร